ตำนาน เรื่องเล่า ความเชื่อ และเชื่อว่ายังมีอีกหลายท่าน ที่ฝันเห็นงูใหญ่สีดำสนิท มาปรากฏให้เห็นในฝัน ทำให้เกิดความสงสัย ความสงสัยต่างๆนานานั้น วันนี้เราสองคนตายายจะพาทุกท่านไปคลายความสงสัยอันนี้กัน สำหรับวัดหนองสามพรานนั้น สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นสำนักสงฆ์ เดิมนั้นวัดแห่งนี้เคยเป็นสถานสงเคราะห์ดูแลผู้ป่วยโรคต่างๆ และยังเป็นศูนย์บำบัดยาเสพติดอีกด้วย ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ปีมาแล้ว พื้นที่บริเวณนี้มีภูเขาสองลูก คือภูเขาพิสดงอยู่ทางทิศใต้ และภูเขาพนมมารอยู่ทางทิศตะวันออก ซึ่งบริเวณดังกล่าวนั้น มีหนองน้ำขนาดใหญ่และเป็นทางผ่านของกองเกวียน ครั้นต่อมามีเสือออกอาละวาด ได้มีนายพรานสามคนอาสาออกล่าเสือ จนเป็นที่มาของชื่อบ้านหนองสามพราน วัดหนองสามพรานมีปูชนียวัตถุสำคัญ คือพระพุทธรูปปางนาคปกขนาดหน้าตักกว้าง สี่สิบเจ็ด นิ้ว ชาวบ้านที่นี่ศรัทธากันมาก และนิยมเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่ เมื่อเราเดินเข้ามาด้านในใกล้กับปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช ยายบอกได้เลยว่าบรรยากาศตรงนี้ตอนนี้มันเย็นมากๆ อยากให้ทุกท่านได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ด้วยตัวท่านเองจริงๆ ว่าจะเหมือนที่เรารู้สึกไหม แล้วเราก็พบเห็นกับลำตัวที่ดำปนกับโคลนที่ทะลุขึ้นมาจากบ่อดิน พาดผ่านก้อนหินน้อยใหญ่ขึ้นไปตั้งองค์เด่นสง่าอยู่บนก้อนหินใหญ่ที่โอบล้อมไปด้วยภูเขาสองลูก นามท่านคือ ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชนั้น เป็นพญานาคเก้าเศียร เป็นหนึ่งในเก้านาคาธิบดีนาคราช แห่งท้องทะเลอันดามัน มีผิวกายที่ดำสนิท ลำตัวใหญ่ อายุ เก้าหมื่น ปีมนุษย์ เชื่อกันว่าเป็นเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติผู้เฝ้าถ้ำแห่งวังนาคิน มีอิทธิฤทธิ์ในการเรียกทรัพย์ เงินทอง โชคลาภ บางว่าถ้าเราประสงค์สิ่งใดให้ขอจากท่านได้เลย ไม่ต้องบนบานศาลกล่าว เพราะท่านมาเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ และสำหรับท่านที่ผ่านไปทองผาภูมิ ลองแวะเข้าไปกราบขอพรกัน ตอนนี้วัดกำลังสมทบทุนสร้างอุโบสถให้แล้วเสร็จ เพื่อเป็นสถานประกอบพิธีทางศาสนาสืบต่อไป นี้หากผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนตายายได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับทริปนี้สวัสดีค่ะ